เป็นไงคะใจสู้เป็นไงลูก โอเคไหม อ่ะ เอาทักทายกันหน่อยแล้ว โอ้โหเสียงดีนะลูก นอนแล้ว อืม อืม อืมเป็นไงคะ อืมอืม โอ้ ทำไมล่ะลูกเจ็บเหรอคะ อืม ขาหนูว่าเป็นไง ทำไมลูกเจ็บเหรอ ร้องจังเลยอ่ะ ลุกขึ้นยืนหน่อยสิ เมื่อกี้ยังยืนเลยค่ะ นะ ใจสู้เมื่อกี้ยังยืนเลยลูก ขาหนูเป็นไงมั่งไหนดูขาสิ ดูขาสิ เออก็ลุกได้โอ้โอ้ โอ้ลอง อุ้ย ฟ้องเหรอฟ้องเหรอ เออฟ้องเหรอคะ อืม จับได้ไหมลูก จับได้ไหมอะคะ อีหนูนี่จับได้ปะ จับได้ไหม มันจับมันลูบๆให้ดูหน่อยสิ ลูบๆลูบๆให้ดูหน่อยสิ ไหนใจสู้หนู ไหนดูไม่ลุกก็ไม่เป็นไรค่ะอุ้ย ไม่ลุกก็ไม่เป็นไรนะหนูเจ็บอยู่นี่เมื่อกี้ก็ลุกขึ้นยืนเห็นอยู่
เจ็บ ถ้าอยู่ว่าขาเจ็บ
อ๋อแต่ให้ดูว่าเออเขาไม่ดุไง จะได้หาบ้านเตรียมไว้ก่อนนะลูกนะ นะ เอายืนโชว์หน่อยเอายืนโชว์หน่อย ยืนโชว์หน่อยยืนได้แล้วนะคะ ดมใหญ่เลย อ๋อลูกอ่ะ ค่ะเออเก่งลูกเก่งไม่ต้องออกมาค่ะลูกไม่ต้องออกมาเดี๋ยวเจ็บลูก รู้ว่าหนูเจ็บนะ
น้องจะสู้
ไม่ต้องออกมาลูก อืม